กระดาษที่ใช้เช็ดปาก เวลาจัดโต๊ะงานเลี้ยงแบบยุโรปถ้าใครไม่มีก็ใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้ กระดาษทิชชู่ทรงสูงๆนะสกอตทาวเวลพวกนี้นะครับ เหมือนกัน ให้ดูมันจะเป็นทรงเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแหละ นะ เอาด้านที่มันเป็นด้านสูง นะครับตั้ง แล้วก็พับเข้ามา ประมาณนิ้ว กว่าๆนะครับ ประมาณนี้ ให้คุณจำว่าพับเข้ามาเท่าไหร่นั้นนั่นคือความ กว้างของตัวดอกขนาดของตัวดอกนั่นเอง นะครับที่เราพับเข้ามา และ พอหลังจากพับเข้ามาแล้วเราก็ฉีก ตรงมุมนี้ตลอดแนวยาวเป็น45องศาฉีกนิดเดียวนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษ มันจะทำให้ตัวดอกเวลาพับแล้วเนี่ย มันมีกลีบที่ลักษณะ สมจริงมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็ตั้งด้านนี้ ตอนแรกอยู่ด้านนี้ใช่ไหม แล้วก็หัน แบบนี้แล้วเราก็ โร ม้วนเข้า แบบนี้นะครับ ม้วนเนี่ยอย่าให้มันแน่นไปหรืออย่าให้มันหลวมไป มันก็จะได้เป็นลักษณะยาวๆแบบนี้ นะครับ ตรงส่วนหัวส่วนบน ที่เราฉีกไว้เนี่ยนะฮะ เป็นส่วนของตัวดอก ให้เราจับจีบแบบนี้ นี่คือการขึ้นรูปตัวดอก นะครับ พยายามให้มันฟูๆขึ้นรูปให้สวย จีบตรงนี้ให้มัน นะ นี่เริ่มจะเหมือน ดอกกุหลาบแล้ว จับให้มันเข้าที่นิดนึง นะครับ บีบเข้าไปให้แน่นๆตรงนี้นะครับ พอแน่ใจว่าแน่นพอแล้วให้เรา พัน เป็นแกนเป็นก้านดอกนะครับขึ้นรูปก้านดอก จับไว้แล้วก็ หมุนแบบนี้ ขึ้นรูปก้านดอก หมุนให้แน่นๆนะครับ ยิ่งแน่นเท่าไหร่มันจะยิ่งอยู่ได้นาน นะ พันมาสักประมาณครึ่ง หนึ่งของ ตัวก้านเนี่ย ให้เราหยุด ส่วนนี้จะเป็นส่วนใบ นะครับเราจะมาทำใบกันจับส่วนที่ เป็นมุม ของทางด้านล่างเนี่ย พับขึ้น ไปชน ตัวก้าน แบบนี้เห็นไหมครับ ดอกกุหลาบ จากกระดาษทิชชู่เนี่ย หรือแนปกินเนี่ยจะมีความพิเศษคือเราขึ้นรูปมันทั้งหมดด้วย กระดาษชิ้นเดียวนะ ไม่มีการต่อ จากกระดาษชิ้นอื่น แล้วก็ มัดต่อ มัดไปทางเดียวกันกับตอนแรกนะครับ เอาแน่นๆ แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่า ต้องระวังอย่าให้กระดาษขาดถ้าคุณใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยกระดาษทิชชู่มันจะมีความยุ่ย นะ ถ้าเทียบกับแนปกินเนี่ย แนปกินจะเหนียวกว่า ถ้าคุณใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยมันจะยุ่ยให้คุณระวังมันขาดถ้าคุณออกแรงมากเกินไป หนักแน่นแต่อย่ารุนแรง นะครับ นะแล้วก็คลี่ตรงนี้ออกมามันก็จะกลายเป็นใบ เห็นไหมครับแล้วก็จะได้ ดอกกุหลาบ จากกระดาษทิชชู่แล้ว สวยงามน่ารัก แล้วก็ ราคาถูก หรือ แทบไม่ได้ใช้ต้นทุนเลย นะแต่ว่า แฝงไปด้วยความจริงใจเพราะว่าคุณทำเอง กับมือ นะครับ มันจะดูจริงใจมากกว่าคุณไปซื้อที่ร้านใช้เงิน นะครับ ผมอยากจะให้คุณ พับให้เขา แล้วก็ให้ต่อหน้าเลยคือคุณฝึกพับที่บ้าน ให้เก่งให้ชำนาญจนมันเพอร์เฟกต์ นะแล้วคุณก็เอากระดาษไปพับ ให้เขาต่อหน้า แล้วให้เดี๋ยวนั้นเลย เขาจะประทับใจแน่นอน ครับผมรับประกัน